บ่ได้กุ้งซ้ำ
เย้ ว่าบ่ให้ใส่
โอ้ยใส่ยังไงมันค้ำตกน้ำตกท่า
หมานี่หน้าตาน่ารักอ่ะ
เออ หมาสุนัขจิ้งจอก พันธุ์จิ้งจอกเนี่ย
น่ารักอ่ะ แล้วหางมันก็ไอ้นั้นด้วยนะอ๋อนี่ก็ใช่อะค่ะ
จริง เนี่ย
หมาลุงเหรอ
สุนัขจิ้งจอกหมาลุง
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ปะ
สี่ตัว โอ้ เนี่ยตรงนี้ที่เราไปเดินเล่นที่
ปิ้ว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 
ตรงนี้ที่เราไปเดินเล่น
ออกเบิดแล้วมั้ง
เฮ้ยมันหนักมากเลยเหรอพี่
ยกให้ขึ้น
พี่มายกให้มาช่วยยกอะ เอาไปไหนคะนี่ เอาไปให้งัวหรือเปล่าคะลุง
เขาให้หาบเอา
โอ้หนัก
ยกใส่ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ามันหลุดของลุงได้เนี่ย
โอ้ยพี่ทำให้ดีดิ
อึ๊บ โอเค มัดไว้ไม่งั้นมัน ไอ้นี่ออกหมด ละ10 บาท
50 บาท ขายเป็นหวี เครือนี้200
เครือนี้200เครือนู้นกี่ร้อย
หวีเล็กอันนี้
นะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าหวีเดี๋ยวมันจะมีหวีเล็กอยู่หวีนึง ห้าหวี250อันนี้
200
204พอ โอ้แล้วลุงได้ตรงไหนคะแถวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เราเอาไปให้งัวก่อนไป
ต้นพัน
เฮ้ยเนี่ยน้องมัดไว้แล้ว
น้ำมันเข้าได้ยังไงโอ้น้ำมันล้นไงพี่น้ำขึ้นมาหอดพี่
ทานเนื้อดี
มันยังซึมไหมพี่ พ่อป่ามาหรอ
ฮะพ่อ เราตื่นพอดี
ตื่นแล้วโฮสต้นไม้
ยืนอยู่หน้าบ้าน
โฮสต้นไม้ที่เด็ก
บัดนี้ก็บ่ได้เอาลงเตาอีกที่นี่
ไหนเอาลง
บ่
เก็บไปเบิดอย่าง ไอ้คนมาลงซอยละ
ครับ ครับ
มันก็ล่ะหาใส่เบ็ดอยู่แล้ว นี่ไอ้ห้อยถือมีดตัวใหญ่ดิ มันพันไอ้ต้นเขา ที่เขาใส่กันอ่ะ เข้าไปแล้ว <laughs> ไอ้จีดู ชาดำชื่อเขา
จะดำจะดำ